ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการปิดตัว Disk Defragment นะครับ ใน Windows สิบ นะครับ สำหรับใครที่อาจจะซื้อหา ssd มานะครับ มาติดตั้งภายในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ แล้วก็ไม่อยากให้ตัว Disk Defragment นะครับ มันทำงานโดยอัตโนมัตินะครับ วันนี้ผมมีวิธีมาสอนนะครับ วิธีการเข้าไปปิดมัน หรือว่าจะให้มันทำงานอาทิตย์ละหนึ่งครั้ง เดือนละหนึ่งครั้ง หรือว่าปิดไปเลยนะครับ แล้วก็อีกอย่างนะครับสำหรับใครที่อาจจะใช้งานคอมพิวเตอร์ไป แล้วก็เครื่องอืดหน่วงนะครับ ตัว Disk Defragment นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่มันทำให้คอมพิวเตอร์อืดหน่วงนะครับ เพราะว่าบางทีมันทำงานอยู่เบื้องหลังนะครับ บางคนไม่ทราบนะครับว่ามันทำงานอยู่เบื้องหลัง ระหว่างที่มันจัดเรียงข้อมูลนะครับ โดยอัตโนมัติของมันนะครับ คุณใช้งานคอมพิวเตอร์ไปด้วยนะครับ ตามปกติ คราวนี้มันเหมือนแย่งกันทำงานนะครับ คราวนี้มันก็อืด มันก็หน่วง เพราะมันกำลังจัดเรียงอยู่นะครับ จัดเรียงข้อมูลภายในฮาร์ดดิสก์อยู่นะครับ เเดี๋ยวต้องขอเกริ่นสักหน่อยนะครับ ลักษณะข้อมูลในฮาร์ดดิสก์นะครับ ก่อนก่อนทำ Disk Defragment นะครับ หรือว่าข้อมูลในฮาร์ดดิสก์นะครับ ลักษณะตอนแรกนะครับ มันก็จะเป็นประมาณอย่างนี้นะครับ ประมาณอย่างนี้ ประมาณอย่างนี้ เหมือนกับที่สีที่ผมระบายเนี่ยนะครับ ลักษณะข้อมูลตอนแรกเลยนะครับปุ๊บ พอคุณใช้คอมพิวเตอร์ไปนานๆนะครับ พอคุณใช้คอมพิวเตอร์ไปนานๆ ใช้คอมพิวเตอร์ไปนานๆเสร็จ ลักษณะข้อมูลนะครับ คราวนี้คุณก็จะย้ายบ้าง ลบบ้าง อะไรอย่างนั้นนะครับ คราวนี้มันก็จะแหว่งแหว่งอย่างนี้นะครับ น้ำเงินก็เปรียบเป็นไอ้ส่วนที่แหว่งหายไปนะครับ คราวนี้นะครับ เวลาตัวฮาร์ดดิสก์มันอ่านข้อมูลนะครับคอมพิวเตอร์มันอ่านข้อมูลในฮาร์ดดิสก์นะครับ มันก็จะไปอ่านใน segment นะครับ ในตำแหน่งต่างๆ ที่ไม่ต่อเนื่องกันนะครับ มันก็เลยทำให้เครื่องคอมพิวเตอร์เราช้านะครับ ตัว Disk Defragment นี่ก็คือการทำงานของมัน มันก็จะเข้ามาจัดเรียงข้อมูลนะครับ ในตัว ในตัวฮาร์ดดิสก์นะครับ ให้เป็นระเบียบนะครับ ให้เป็นระเบียบก็คือคราวนี้พอถ้า Disk Defragment จัดเรียงข้อมูลเสร็จปุ๊บ มันก็จะเป็นระเบียบอย่างนี้นะครับ คราวนี้มันก็จะอ่านข้อมูลได้ไวขึ้นนะครับ ก็ประมาณอย่างนั้นนะครับ เอาเดี๋ยวคราวนี้มาว่ากันถึงวิธีการเข้าไปปิดมาเลยนะครับ วิธีการเข้าไปปิดตัว Disk Defragment นะครับ วิธีการเข้าไปปิดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ให้คุณมาเปิดนี่เลยครับ เปิดที่ Drive C นะครับ ที่ Drive C จะ Drive D ก็ได้นะครับ แต่ให้ให้ให้ดีมาที่ Drive C ดีกว่าครับ Drive C เสร็จที่ไฮไลท์ไว้นะครับ คลิกขวา คลิกขวาเสร็จ Property พอ Property เสร็จนะครับ คุณจะเจอนะครับ local disk C property นะครับ ให้คุณมาที่ tool tool เสร็จนะครับ ให้คุณมาคลิกที่ตัว optimize นะครับ Optimize เสร็จนี่คุณจะเห็นไหมครับ Optimize ได้นะครับ คราวนี้นะครับคุณจะเห็นนะครับ C D E F G นะครับ ในกรณีถ้าคุณอยากจะจัดเรียงข้อมูลนะครับ จัดเรียงข้อมูลนะครับ หมายถึงว่าคุณจะทำ Disk Defragment เลยนะครับ ให้คุณกด Control ค้างไว้ก็ได้ครับ แล้วก็เอาเมาส์คลิกเลยครับ คลิก คลิก แล้วคราวนี้คุณก็มาเลือกเอาเนี่ยครับ จะอันซ้าย อันซ้ายก็ไวหน่อย อันขวาก็ Optimize All เลยนะครับ ก็ได้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเข้าไปปิดนะครับ วิธีการเข้าไปปิดนะครับ ให้คุณมาที่ Change Setting พอ Change Setting เสร็จใช่ไหมครับ คุณจะเห็นเนี่ยครับ หน้าต่างอย่างนี้ขึ้นมานะครับ Optimize Drive Optimization นะครับ Schedule นะครับ ถ้าคุณจะปิดเลยนะครับ ให้เอาเครื่องหมายถูกออก แล้วก็โอเค แล้วก็ปิดไปเลยก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะเลือกให้ ให้มันจัดเรียงทุกวันก็ daily หรือว่าอาทิตย์ละหนึ่งครั้งก็ weekly ถ้าเดือนละหนึ่งครั้งก็ monthly เสร็จแล้วก็โอเค แต่ถ้าไม่อยากให้มันจัดเรียงนะครับ ไม่อยากให้มันจัดเรียงโดยอัตโนมัติ คุณก็เอาเครื่องหมายถูกออกเลยก็โอเค โอเค close ก็โอเค ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ถ้าคุณอยากจะจัดเรียงเอง จัดเรียงเองนะครับ ก็เช่นเดิมครับ ให้คุณย้อนกลับไป เปิดขึ้นมา คราวนี้ก็มาที่ไดซี จะมานี่ไดดีก็ได้ครับ แล้วก็ property ครับ ก็มาที่ tool tool แล้วก็มาที่ตัว อ่าเนี่ยครับ ตัว optimize optimize เสร็จนะครับ คราวนี้เอาคุณจะจัดเรียงได้ไหนครับ คุณก็มาเลือกเลยนะครับ เลือกที่เมาส์ชี้ไว้นี่นะครับ แล้วก็ optimize เลย โดยคุณ คุณไม่ต้องให้มันทำงานโดยอัตโนอัตโนมัตินะครับ ในที่นี้คือคุณมาเรียกมาเลือกเองนะครับ ว่าคุณจะจัดเรียงข้อมูลเองนะครับ สมมุติเอาได้ C นี่ คุณก็ optimize เลย อ่าก็รอสักครู่นะครับ แต่ในที่นี้ของผมเป็น ssd นะครับ มันก็เลยไวมากนะครับ เดี๋ยวขอปิดก่อน อ่าครับ ก็เป็น นี่ครับ ก็ง่ายๆครับสำหรับวิธีการเข้าไปปิด ตัว Disk Defragment นะครับ แล้วก็การเข้าไปตั้งค่านะครับ ว่าจะให้มันทำงาน ทุกวันอาทิตย์ละครั้ง หรือว่าเดือนละครั้ง หรือว่าปิดไปเลยนะครับ สำหรับใครที่อาจจะใช้ ssd แล้วก็ไม่อยากให้มันจัดเรียงข้อมูลโดยอัตโนมัตินะครับ เพราะว่าคนที่ใช้ ssd ส่วนมากบางทีมันปกติมันก็ไวอยู่แล้วนะครับ มันไวอยู่แล้ว บางคนก็คิดว่ามันไม่จำเป็นต้องไปจัดเรียงข้อมูลอะไรนะครับ เหมือนกับเปลืองรอบในการอ่านเขียนฮาร์ดดิสก์มันเปล่าๆนะครับ ก็เข้าไปปิดได้ครับ หรือว่าใครที่อาจจะใช้ฮาร์ดดิสก์นะครับฮาร์ดดิสก์แล้วก็ข้อมูลเยอะอยู่แล้ว บางทีทำงานทำอะไรไปแล้วก็เครื่องหน่วงเครื่องช้าเครื่องอืดนะครับ อยากจะเข้าไป จัดเรียงเข้าเข้าไปสั่งให้มันจัดเรียงข้อมูลเอง แต่ไม่อยากให้มันทำงาน auto นะครับ เพราะว่า ระหว่างที่มันทำงานอยู่เบื้องหลัง มันก็จะพาคอมช้าไปด้วยนะครับ ก็สามารถเข้าไปปิดได้ตั้งค่าได้นะครับครับ ก็คร่าวๆครับสำหรับวิธีการเข้าไปปิดตัว Disk Defragment ถ้าดีถ้าเป็นประโยชน์รบกวนฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ